เป็นอะไรส้มสวัสดีค่ะทุกท่าเป็นอะไรโอเพิ่มเติมนอนสวัสดีค่ะท่านชมวันนี้ค่ะก็มีกับส้มกันอีกแล้วตามคือจากคิดที่แล้วนะซ้มลืมบอกว่าขนมที่ขนมเทปอะที่ซ้มซื้อมาค่ะอืมส้มซื้อมาจากเซเว่นนะแล้ววันนี้นะคะซ้ม,ซม,ซมเรามาติดอยอะเร่จยอ้เ วันนี้นะคะซ่อก็จะีอน้องนะคะน้องเวลาอารมณ์ไม่ดีค่ะใจลองเอานมออกดิ นรมาจอยรู้ไหมเรามาจอยยิ้มใส่กล้องหน่อยก็ได้โอ้โอ้พอแล้วพอแล้วโอเครจแลับใส่ก็้องอเขียนัยไปจนเสีีครับทุกท่านผมชื่อน้ำเป่าเป่าผมผมผมกินนำอยู่นะให้เวนะกินนมแล้วกินนมอยู่แล้วพูดได้ไงเนี่ย ชาหนูน้มาหน่อยง่ายตู้เอานมข้าวปากผมเดี๋ยวนี้ยิ้มผมอารมณ์ดีแล้วนะแล้วอารมณ์ดีแล้วนะผมอารมณ์เริ่มไม่ดีแล้วอ่ะลอารมณ์ดีนะครับทำไมอารมณ์เปลี่ยนไปจังเลยอ่ะอารมณ์เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเปียนแปลงมากอะเอ้าียะเชีลยะเหรอเียะเหรอม่ทำได้างั้นพร้อมๆพมเขียดมาใกล้หลายลูกน้องเป็นแสงแปะไม่มีแฟะไม่มีแฟะแต่มันก็มีอะไรไม่ดีมาเข้าจาน้องก็ดูดิยายไม่มีแฟะเอาทะเลาะกันระหว่างเรื่องมีแฟะหรือไม่มีแฟะ เป็นย like, ังไงพี่สมว่าวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่งพี่จะถือสมว่าวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าสมว่าน้องน่าจะ้วกแหวกไม่ไหวแล้วล่ะค่ะบ๊ายบายแป๊บหนึ่งปิดกล้องก่อนบ๊ายบาย